สอนทานให้สวยเลย
วันนี้นางสาวจุฑามาศ จิตรักษวนะ นางสาว รัชประภา จิตรักษวนะมาถวายสังฆทาน สองชุดเลย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณผู้มีพระคุณ คือคุณพ่อศรีเจริญจิตรักษวนะ ที่ล่วงลับไปพร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร และญาติพี่น้องขอรับพระอานิสงส์ จากคุณโยมทั้งสองมีนางสาวจุฑามาศ จิตรักษาวนะและก็นางสาวราชประภาจิตรักษาวนะ
มีอีกคนหนึ่งนะคะ ขวัญใจค่ะนามสกุลเดียวกันค่ะ
สาธุสาธุให้มาถวายวันนี้ขอให้เป็นพลังบุญเป็นพลังกุศลส่งถึงดวงวิญญาณ ญาติญาติมีคุณพ่อศรีเจริญจิตรักษาวนะเป็นต้น พร้อมเลยอีกชุดหนึ่งมาด้วยกันนั่นแหละ
ค่ะ
ขวัญใจ จิตรักสวนะ
ก็มาถวายสังฆทานเพื่อเป็นพลาสงฆ์ส่งถึงดวงวิญญาณ คุณยายบุภาจิตรักษาวนะนายทศพร พักน่วม ขออานิสงส์คุณโยมทั้งสองที่ทำบุญวันนี้ขอจึงพลังบุญพลังกุศลส่งถึงดวงวิญญาณญาติญาติที่กล่าวมาแล้วนี้มีนางบุภาจิตรักษาวนานายทศพร พักน่วมขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเธอ น้องเนนเอาที่กรวดน้ำให้หลวงพ่อหน่อย
พัดลม ปิดพัดลม
มีสองจุดสองจุด สาธุสาธุ